บทที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์สอง ตำหนักสิบวิถี ในตอนนี้ในกลุ่มของเนียลี่มีเพียงผู้กลับชาติมาเกิดทั้งหกตู่ซื่อลู่เพียวกู้บอยอหลี่ชิงอเวียนนอหลงยู่อินวาไฮวอและเซี่ยวหอยู่เท่านั้นพวกเขามุ่งหน้าไปยังตำหนักสีขาวที่มองเห็นอยู่ห่างออกไปเนียลี่นั้นจดจำตำหนักที่อยู่เบื้องหน้าได้เพราะเขาเองก็เคยบุกผ่านตำหนักนี้เมื่อในชีวิตที่แล้วมาครั้งหนึ่ง ทางด้านนอกนั้นการต่อสู้ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องกองกำลังของมนุษย์สามารถสังหารกองกำลังของสอรูไปได้โดยไม่ลำบากเท่าใดนักเนื่องจากกองกำลังอสูรถูกท่วงทำนองสยบอสูรปิดกั้นพลังเอาไว้ทำให้ชัยชนะเป็นของฝ่ายมนุษย์ การเผชิญหน้ากับกองกำลังอสูรที่ถูกปิดกั้นพลังเอาไว้ทำให้ไหไหที่ใช้หอกเทพสมุทรต่อสู้ได้ไม่ยากนักทุกครั้งที่ตวัดหอกก็จะบังเกิดคลื่นน้ำเสริมพลังในการโจมตีของไหไหให้รุนแรงมากยิ่งขึ้น เสี่ยวฉีหลิงและเสี่ยวหนีเสอนอนั้นเมื่อผสานเข้ากับดวงจิตกิเลนวารีและกิเลนวายุแล้วก็สามารถบุกทะลวงทำให้กองกำลังอสูรแตกกระจายออกไปได้ซึ่งในศึกครั้งนี้เสี่ยวฉีหลิงเองก็แอบดื่มเหล้าเข้าไปทำให้เขาใช้วรยุทธ์กิเลนร่ำสุราในการต่อสู้เสี่ยวหนีเสอนอเองก็ได้แต่ถอนหายใจที่เสี่ยวฉีหลิงขัดคำสั่งอาจารย์ ทางด้านเซียงอตังและสหายของเขาก็สามารถสังหารพวกอสูรไปได้นับพันตนเช่นกันแม้ว่าพวกเขาจะเป็นกองกำลังเล็กๆแต่ความสามารถของพวกเขาก็มิได้ด้อยไปกว่ากองกำลังขนาดใหญ่เลยแม้แต่น้อย กองกำลังของนิกายพิทักษ์สวรรค์ที่มีกั้วหวางเทียนเป็นผู้นำอยู่นั้นเนื่องจากเขาได้รับการถ่ายทอดวรยุทธ์จากหลี่ชิงอเวียนอจึงทำให้เขาเป็นยอดฝีมือด้านการใช้ดาบซึ่งเขาก็สามารถตัดคอพวกอสูรไปได้นับร้อยตนด้วยตัวคนเดียว เหล่ากองกำลังอสูรกองกำลังเส้นทางสวรรค์และกองกำลังเสียงเร้นลับที่เป็นกองกำลังดั้งเดิมของเนียลี่และสหายต่างก็ต่อสู้โดยที่ไม่ยอมให้น้อยหน้ากองกำลังอื่นๆซึ่งพวกเขาก็ไม่ทำให้พวกเนียลี่และสหายผิดหวังเลยแม้แต่น้อย ส่วนกองกำลังนักรบสวรรค์ของลู่เพียวนั้นเนื่องจากเป็นกองกำลังเดิมของนิกายเทพสมุทรดังนั้นจึงมีความเชี่ยวชาญในการรบอยู่แล้วแม้ว่าจะไม่มีลู่เพียวบัญชาการพวกเขาก็สามารถต่อสู้ได้สมกับชื่อนักรบสวรรค์ ทางด้านปรมาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาของนิกายศักดิ์สิทธิ์ต่างก็ต่อสู้สุดกำลังมีเพียงปรมาจารย์อินเย่ที่ได้รับบาดเจ็บจากใช้ใช้พลังก่อนหน้านี้จึงต้องพาไปรักษาตัวแต่หลังจากที่พลังเริ่มฟื้นกลับมาแล้วนางก็เข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้อีกครั้งแม้จะเป็นเหล่ายอดฝีมือที่แก่ชราแต่ฝีมือของพวกเขาก็หาได้ด้อยกว่าคนหนุ่มสาวไม่ ปรมาจารย์เทียนอเวียนอเองที่ใช้พลังไปไม่น้อยในการเปลี่ยนสีของก้อนเมฆทำให้เขาต่อสู้ได้ไม่สะดวกนักแต่ด้วยความช่วยเหลือของสหายที่เป็นห้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ก็ทำให้เขาสามารถร่วมต่อสู้ต่อไปได้ กองกำลังของชนเผ่าดั้งเดิมของอาณาจักรธาราสวรรค์เองพวกเขาเองก็มีฝีมือที่สูงส่งนักจึงไม่แปลกที่ในตอนแรกเขาจะต่อต้านเมื่อเห็นเนียลี่แต่เมื่อได้รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของเนียลี่แล้วพวกเขาก็ไร้ซึ่งความสงสัยและร่วมมือในการต่อสู้โดยที่ไร้ข้อโต้แย้งอีกต่อไป เมื่อสามารถกำจัดกองกำลังอสูรได้จนหมดแล้ว ทุกคนอย่างนั่งพักด้วยความอ่อนแรง ศึกในครั้งนี้มีเพียงแค่คนที่ได้รับบาดเจ็บเท่านั้น ไม่มีผู้ที่ต้องสละชีวิตดั่งที่เนียลี่ได้หวังเอาไว้ เอียจืออเวียนอเซี่ยวหนิงเออและเซี่ยวซุยแม้จะสูญเสียพลังไปไม่น้อย แต่พวกนางก็ไม่คิดที่จะหยุดพัก เนื่องจากพวกนางรู้สึกเป็นห่วงพวกเนียลี่ พวกนางจึงรีบมุ่งหน้าไปยังประตูเมคาทันที ซึ่งจางหมิงและเว่ยหนานก็รีบตามไปเช่นกัน ซูเซียงอจิ้งยังคงนั่งถ่ายทอดพลังสวรรค์เพื่อเปิดเส้นทางเอาไว้ เขาลืมตาขึ้นเมื่อเห็นว่าพวกเยจืออเวียนอมุ่งหน้ามาหาเขา ซูเซียงอจิ้งนี่เจ้าทำบ้าอันใดกัน การทำเช่นนี้เป็นการสิ้นเปลืองพลังสวรรค์ไม่น้อย หากพลังสวรรค์หมดไปเจ้าอาจจะต้องเสียชีวิตก็เป็นได้ จางหมิงพูดขึ้นมาเมื่อเห็นสิ่งที่ซูเซียงอจิ้งทำอยู่ หากเขาไม่ทำเช่นนี้เส้นทางก็จะปิดลงซึ่งจะทำให้พวกเนียลี่ไม่อาจผ่านกลับมาได้ เว่ยหนานอธิบายเขานั้นเรียนรู้ที่นิกายเทพไร้ลักษณ์กับซูเซียงอจิ้ง เขาจึงมีความรู้เรื่องนี้อยู่บ้าง เขาจึงไม่รู้สึกแปลกใจเท่าใดนัก พวกข้าต้องการตามไปช่วยเหลือเนียลี่ เยจืออเวียนอพูดด้วยความร้อนใจ พวกเจ้าไปกันเถิดข้าจะเปิดเส้นทางนี้ไว้จนกว่าพวกเจ้าจะกลับมา เนียลี่ตู่ซื่อลู่เพียวเองก็เชื่อเช่นนั้นข้าจะไม่ทำให้พวกเขาต้องผิดหวัง ซูเซียงอจิ้งตอบกลับไปและเริ่มหลับตาลงอีกครั้ง ด้วยพลังของซูเซียงอจิ้งอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่พวกข้าจะช่วยถ่ายทอดพลังสวรรค์ให้เขาอีกแรง จางหมิงและเว่ยหนานพูดขึ้นมาพร้อมกับนั่งลงเบื้องหน้าซูเซียงอจิ้ง และถ่ายทอดพลังสวรรค์ผ่านฝ่ามือของพวกเขา ซูเซียงอจิ้งนั่งสมาธิโดยการยื่นฝ่ามือทั้งสองมาด้านหน้า เว่ยหนานใช้มือซ้ายของเขาประสานกับมือขวาของซูเซียงอจิ้ง ส่วนจางหมิงใช้มือขวาของเขาประสานเข้ากับมือซ้ายของซูเวียงจิ้ง ส่วนมือที่เหลือของเว่ยหนานและจางหมิงก็ประสานกันเอง ทำให้พลังสวรรค์โครจรผ่านร่างทั้งสาม ราวกับว่าเป็นร่างเดียวกันเมื่อพลังทั้งสามประสานเป็นหนึ่ง ก็ทำให้มีพลังสวรรค์มากพอในการเปิดเส้นทางเอาไว้ แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าคงไม่อาจที่จะเปิดเส้นทางนี้ได้ตลอดไปเป็นแน่ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น เมื่อเห็นเช่นนั้นเอียจืออเวียนอ เซี่ยวหนิงเอ๋อและเซี่ยวซุยจึงเดินทางผ่านเส้นทางที่ซูเซียงอจิ้งทำไว้ ส่วนหมิงเย่วูซวงนั้นเนื่องจากนางมีระดับพลังที่ต่ำกว่าทั้งสามคน นางจึงแทบไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นยืนเสียด้วยซ้ำเย่ลี่และคนอื่นๆที่มุ่งหน้าไปยังตำหนักก็พบกับกับดักอยู่เป็นจำนวนมาก แม้ว่าจะเคยผ่านมาแล้วแต่ก็ไม่มีเส้นทางอื่นให้หลบเลี่ยง ดังนั้นการเดินทางไปจนถึงใจกลางของตำหนักนั้นเป็นไปอย่างล่าช้า แต่นั่นก็ทำให้พวกเยจืออเวียนอตามมาได้ทัน ซึ่งระหว่างที่พวกนางรีบตามมานั้น พวกนางก็พยายามฟื้นพลังที่สูญเสียไปคืนมา ในที่สุดก็มาถึงห้องโถงใหญ่ของตำหนักพร้อมๆกันนอกเหนือไปจากทางที่ผ่านเข้ามา เบื้องหน้าของพวกเขามีประตูอยู่อีกสิบบาน ที่ส่องแสงประกายราวกับท้าทายให้ผู้ที่ได้มาพบให้เปิดเข้าไป นี่คือตำหนักสิบวิถีมีเส้นทางอยู่สิบเส้นทางที่พวกเจ้าต้องผ่านเข้าไป ซึ่งปลายทางของเส้นทางทั้งสิบเส้นทางนี้ จะเป็นที่พำนักของบริวารแห่งเทพทั้งสิบ เมื่อพวกเจ้าสามารถสังหารบริวารแห่งเทพและทำลายที่พำนักทั้งสิบได้ เส้นทางที่จะไปยังตำหนักของจักรพรรดิปราชญ์ก็จะเปิดออก ในแต่ละเส้นทางสามารถผ่านไปได้เพียงคนเดียวเท่านั้น จอมมารพูดขึ้นมาเขานั้นก็รู้จักตำหนักนี้เป็นอย่างดี แต่เขาก็ไม่เชื่อมั่นในกำลังเหล่าสหายของเนียลี่ หากไม่นับเนียลี่และผู้กลับชาติมาเกิดทั้งหกพวกเราก็มีกันสิบคนพอดี ลู่เพียวพูดขึ้นมาหลังจากที่นับจำนวนคนดูแล้ว ถ้าเช่นนั้นพวกเราคงต้องแยกกันไปเผชิญหน้ากับบริวารแห่งเทพตามลำพัง ตู่ซื่อพูดขึ้นมาด้วยความกังวล การที่ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูเพียงลำพัง ทำให้เขาอดที่จะเป็นห่วงคนอื่นๆไม่ได้ บริวารแห่งเทพนั้นหากข้าคาดไม่ผิดพวกเขาคงจะมีความแข็งแกร่งระดับขอบเขตแห่งพระเจ้าขั้นที่หกขึ้นไป ด้วยระดับพลังของพวกเราในตอนนี้ คงจะไม่ห่างชั้นกันเท่าใดนัก กู้บ่อยอพูดแทรกขึ้นมา เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกข้าเอง พวกเจ้าจงเตรียมการที่จะรับมือกับจักรพรรดิปราชญ์ดีกว่า อย่าได้กังวลในเรื่องนี้ หลี่ชิงอเวียนนอพูดพร้อมกับมุ่งหน้าไปยังประตูบานบานหนึ่งโดยที่ไม่มีความลังเลเลยแม้แต่น้อย พวกเรามาไกลเกินกว่าที่จะถอยกลับไปแล้ว หลงยู่อินพูดพร้อมกับเดินไปยังประตูอีกบาน เมื่อศึกครั้งนี้จบลงพวกเราจะมาดื่มฉลองด้วยกันดังนั้นจงรักษาชีวิตเอาไว้ห้ามตายโดยเด็ดขาด เนียลีพูดออกไปขณะที่ทุกคนมุ่งหน้าไปยังประตูที่ตนเองเลือก เขานั้นทำได้เพียงแต่เชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของสหายเท่านั้น เมื่อจบศึกในครั้งนี้พวกเราจะมาพูดเรื่องการแต่งของพวกเรา เอียจืออเวียนอพูดขณะที่หันหลังอยู่ หากเนียลี่เห็นใบหน้าของนางในตอนนี้เขาจะต้องหัวเราะออกมาเป็นแน่ เป็นเพราะใบหน้าของนางกลายเป็นสีแดงก่ำไปจนถึงคอของนาง ข้าก็เช่นกัน เซี่ยวหนิงเอ๋อก็หันหลังพูดด้วยท่าทีที่ไม่ต่างกัน วาไฮวอเจ้าจงระวังตัวด้วย ตู่ซื่อพูดพร้อมกับเปิดประตูอีกบาน หลังจากจบศึกในครั้งนี้ข้าจะมีลูกกับเจ้าสักสิบคน อย่าตายนะ ลู่เพียวพูดพร้อมกับรีบเปิดประตูเข้าไป ลู่เพียวเจ้าคนบ้าข้าจะมีลูกให้เจ้าจนเจ้าเลี้ยงไม่ไหวคอยดูเถอะอย่ามาบ่นข้าในภายหลังนะ เซี่ยวซุยพูดขณะที่น้ำตาของนางไหลออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว ตอนที่นางเปิดประตูอีกบานเข้าไป วาไฮวอทำได้เพียงแค่ยิ้มนางรู้ดีว่าตู่ซื่อนั้นเป็นห่วงนางแค่ไหน แต่นางเองก็เป็นชาวยุทธการที่จะให้ล่าถอยจากศึกที่ออยเบื้องหน้า นางนั้นก็ไม่อาจที่จะทำได้เป็นแน่ เจ้าในชาติภพนี้มีสหายที่ยอดเยี่ยมยิ่งนัก เทพศาสตราวุธทียอเจี้ยงอกล่าวชื่นชม สหายของเนียลี่ทุกคนต่างยินดีที่จะต่อสู้เพื่อเปิดเส้นทางให้เนียลี่ได้ไปต่อสู้กับจักรพรรดิปราชญ์โดยที่ไม่เรียกร้องสิ่งใดทำให้เขาอดที่จะกล่าวชื่นชมไม่ได้ เมื่อทั้งสิบคนเดินผ่านประตูเข้าไป ประตูทั้งสิบก็ค่อยๆหายไปซึ่งประตูจะปรากฏอีกครั้งหากพวกเขาสามารถล้มบริวารแห่งเทพได้ หรือไม่ก็พวกเขาเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ต่อบริวารแห่งเทพ เนียลี่ก็ได้แต่หวังว่าจะไม่เป็นอย่างหลัง เลิกพูดจาไร้แก่นสารได้แล้วจากนี้ไปพวกเราต้องเตรียมการที่จะผนึกร่างแยกของจักรพรรดิปราดแล้ว จอมมารพูดขึ้นมาขณะที่เริ่มเขียนลวดลายอาคมบนพื้นห้องโถง โดยใช้กระบองสามภพในการเขียนลวดลายขึ้นมา ผู้กลับชาติมาเกิดคนอื่นๆก็เริ่มช่วยกันเขียนลวดลายอาคม มีเพียงเนียลี่เท่านั้นที่ไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำสิ่งใด และดูเหมือนว่าเรื่องนี้เขาจะถูกกีดกันออกไป ดังนั้นเนียลี่จึงทำได้เพียงนั่งลงและทำการปรับแต่งห้วงขอบเขตวิญญาณของตนเท่านั้น หากเป็นไปได้เขาก็ต้องการที่จะเพิ่มระดับพลังของตนเอง ให้บรรลุขั้นสูงสุดของระดับขอบเขตแห่งพระเจ้า เพื่อที่จะได้มีพลังที่ทัดเทียมกับจักรพรรดิปราด แต่เขาก็รู้ดีว่าการที่จะบรรลุขั้นต่อไปนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ร่างแยกของจักรพรรดิปราดนั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรพรรดิปราดที่ถูกพวกเขาทั้งหกทำให้ถูกแยกออกมาจากร่างของจักรพรรดิปราดซึ่งก็อาจเรียกได้ว่าเป็นคำสาปแช่งจากฟ้าดินก่อนที่พวกเขาจะถูกสังหารในชาติภพแรก หาใช่เป็นร่างแยกที่ถูกสร้างมาจากความตั้งใจของจักรพรรดิปราดไม่ ซึ่งจักรพรรดิปราดเองก็มีความตั้งใจที่จะดูดกลืนร่างแยกทั้งหกของเขากลับเข้าสู่ร่าง แต่ไม่มีผู้ใดที่จะสามารถทำลายคำสาปแช่งจากฟ้าดินได้เว้นแต่คนผู้นั้นจะกลายเป็นเทพเอง นั่นจึงเป็นอีกเหตุผลที่จักรพรรดิปราดไม่อาจที่จะใช้พลังควบคุมห้วงเวลาได้ดั่งใจ และทำให้จักรพรรดิปราดมุ่งมั่นที่จะเป็นเทพแห่งกาลเวลาให้ได้ เพื่อที่จะดูดกลืนร่างแยกของเขากลับมาคืนมา พวกเขาทั้งหกจะใช้ลวดลายอาคมในการเรียกร่างแยกทั้งหกของจักรพรรดิปราดให้ปรากฏ จากนั้นก็จะผนึกร่างแยกทั้งหกด้วยกระดูกมนตรา หากทำสำเร็จความสามารถในการควบคุมห้วงเวลาของจักรพรรดิปราดก็จะสลายไป แต่การที่จะผนึกร่างแยกทั้งหมดโดยสมบูรณ์นั้นจำเป็นต้องใช้อีกสิ่งหนึ่งร่วมกับกระดูกมนตรา ซึ่งเนียลี่มิได้รู้ในเรื่องนี้มาก่อน เนื่องจากในชาติภพที่แล้วเหล่าผู้กลับชาติมาเกิดได้ผนึกร่างแยกของจักรพรรดิปราดขณะที่เนียลี่ต่อสู้อยู่ และดูเหมือนว่าพวกเขาจะเก็บงำเรื่องนี้ไม่ให้เนียลี่รู้อีกด้วย เมื่อเขียนลวดลายอาคมเสร็จแล้วพวกเขาก็นั่งลงไปที่ตำแหน่งทั้งหกของลวดลายอาคมเหล่านั้น และเมื่อถ่ายทอดลมปราณของทั้งหกคนลงไป ลวดลายอาคมก็เริ่มมอแสงปรากฏขึ้น ลวดลายอาคมนี้จำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการทำให้สมบูรณ์หลายชั่วยาม บางทีการต่อสู้ของทั้งสิบคนอาจจะจบลงก่อนก็เป็นได้ เรื่องนี้ทั้งหกคนก็ไม่อาจทราบได้ จบตอน แต่งโดยนายมะพร้าว